Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 da. Dup da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 na. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้ก็ข้ามมาสู่ที่ อี พี หนึ่งร้อยสิบสองแล้วนะครับผมคอยติดตามรับชมนะครับผมคอยกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับเมื่อวานไปอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับแถวหลังสวนสมุนไพรนะครับเงียบกันทั้งหน้าเลยครับไม่รู้เป็นไรครับวันก่อนหน้าปลายังเข้าดีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาหมายใกล้บ้านครับตกปลาปลวกแดงระยองนะครับผมนะท่านไหนไม่มีหมายสนใจมาลองตกได้ลองสูตรเหยื่อได้นะครับผม ไม่ส่วนใหญ่มาตกแล้วไม่ค่อยจะพลาดนะครับผมได้เยอะบ้างได้น้อยบ้างครับผม ตามวันเวลาที่ปลาจะเข้านะครับผมวันนี้ก็มีนานาพี่ๆน้องๆครับ หลายท่านมาตกพอสมควรครับช่วงนี้ปลาอ่างไม่ค่อยเข้านะครับผม วันนี้ก็เลยมาตกเล่นหน้าบ้านนะครับผมวันนี้ใช้เหยื่อของสูตรเยินเยอร์ไทยแลนด์นะครับผม วันนี้ใช้น่าจะใช้เหยื่อไปประมาณสิบโลนะครับผมตอนนี้ ผสมไปห้าโลนะครับผมลงเหยื่อไปทั้งหมดสิบสี่คันนะครับผมตุ้งติ้งไส้เดือนไปด้วยนะครับผมลงกระชังกุ้งไปด้วยสามหลังนะครับเผื่อมีอาหารกลับบ้านบ้างนะครับผมเผื่อแห้วนะครับผมป้องกันไว้ก่อนนะครับผมแผนหนึ่งแผนสองแผนสามก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาลองติดตามรับชมดูครับว่าจะเจอปลาอะไรบ้างนะครับผม หมายนี้ก็มีปลาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับส่วนใหญ่ลงน้ำลึกนะครับปลาสวายปลากายนะครับผมปลาดุกปลาช่อน ปลานิลปลาตะเพียนก็มีนะครับผมแถมปลาชะโดก็เยอะพอสมควรนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมว่าเบ็ดสิบสี่คันเหยื่อยืนเยอะไทยแลนด์จะได้ผลหรือเปล่าคอยติดตามรับชมครับผม มาแล้วครับผม ตัวแรกครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ พี่พี่ปลาเนี่ยนะ ปลาเล็กครับอยู่ว่ะ
ไปแล้ว
อืม ไม่ทันมันหนีแหละ มัวแต่อันนี้กล้องเลยแหละ อยู่ ตัวเล็ก อะไรวะเนี่ย
หึ
โอ้ลูกสวาย
ไอ้หวาย โอ้สดแรงครับ
มันชอบขึ้นตรงจุดนี้เลยตีทิ้งไว้
นายหวายเยอะเนี่ยหวานเนี่ย
ตัวสวย ได้ตัวใหญ่เนาะชอบกินปลาสวายอ่ะ
เนื้อมันมันดี
เออไม่รู้เป็นอะไรชอบ แกงใส่หน่อไม้ดองอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ไม่รู้เป็นอะไรข้าวกัน สวยครับผม โอ้ ตัวสวยมาแล้วครับผม
Wow.
สวยครับผม ไปแล้วครับผม โอ้โหใหญ่มาก รอบๆตรงนี้หมดเลย
สวัสดี
ปลาใหญ่อยู่ตรง ตรงปากนี่ ปากดิน
นะไปไหน
ไม่ใหญ่ครับไม่ใช่
เฮ้ยหลุดนะ เอา โอ้ย
เปิดเปิดวิดีโอยัง
ดึงนึกเกินนะ ไปแล้ว
อ๋อ ใช้สวยๆเน้นๆครับ ว้าว เอาแล้วโซนนี้กินหนัก
ตัวเบลอเลยพ่อ
ปลากระตุกเลย ล้มหัวฟาดไปไม่คุ้มอีกเฮ้ย เต็มปากเลยไม่หลุดเลย
อืม
ลึกเลย
ดูดลมมันขึ้น
อ๋อ ทำยาอ่อนหย่อนเลย เลยเนาะ หย่อนละ ดึงอ่ะ
น่าจะอยู่
เออ
โอ้อยู่ โอ้วิ่งเลย เฮ้ย
สามพัน
เอาโอ้จาน
ตักนะครับ
น่าจะตักน่าจะตักวิ่งขนาดนี้ ปลาอะไรวะเนี่ย
อันนี้ก่อน
นี่นะ ปลาไม่ตักน่าจะใหญ่อยู่
เย็น ตักตักมาเนี่ย จานยกอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห
เต็มปากครับ
อยากได้กดหรือเปล่า
หมดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใส่สวย
เห็นอยู่
ไม่ต้องห่วงละใหญ่ๆทั้งนั้น ยกอย่างเดียวเลยไม่ถนัดตัก หลุดบ่อย
ไม่ตัก
ไปยัง
ยังไงดึงว่าตึงว่า
โอ้โห โอ้ใหญ่ด้วยไหม
ใหญ่ไหมอ่ะ
ไปตักอยู่นะเนี่ย
เราไม่ได้ตักแล้วล่ะ ทำไมเบาจังตัวเล็ก
งานยกอีกอ่ะ มาอ่ะมาดิ
มาแต่ไม่ได้ตักดูแล้ว
โอ้สวยอยู่
โอ้ไซส์นี้ไม่เล็กนะครับไซส์นี้ เริ่มแล้วป่ะ
โอ้กินดีแท้เนี่ย ถือว่าโอเคแล้วนะมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ เมียบอกมึงไม่ต้องไปหากินที่ไหนหรอก <laughs> กินข้างวัดเลยเหรอ เราทำคลิปไงเราก็ต้องหลากหลายนี่ อยู่เว้ย
อันนี้ไส้เดือนไหมครับนะ
ไม่ใช่ไม่โฟม อยู่อยู่อยู่ตัวเล็ก
โอ้ไซส์นี้ไม่เล็กนะไซส์นี้ เห็นอยู่ครับผม
มีแต่ไม่โฟมอันนี้ไส้เดือนไม่เอาเลย หมดแล้วมั้งปลาตัวใหญ่
เลยเข้าบ้านหมดแล้วมั้งเลยเวลาแล้ว
เออเออเลยเวลาไม่ค่อยกินแล้ว กดเลย
ไซส์มีไซส์
โอ้ ตัวเปล่าวะเนี่ย
มีไซส์ไหมครับ
ไม่มีความรู้สึกอะไรมาก
ตะเพียนเล็กก็
เหมือนมีตัวนะแต่ตัวเล็ก
ขึ้นมายัง เอามาแล้วมาแล้ว
ไซส์เล็ก
อ่า
เห็นครับผม
มันกินอยู่เหลือไซส์เล็กแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นเม็ดโคมา ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับผมกับหมายปลาปลาปลวกแดงระยองนะครับวันนี้ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยๆไปเยอะพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวกันนะว่าได้เยอะขนาดไหนครับผม น่าจะประวัติศาสตร์หรือเปล่าวันนี้ไซส์สองโลกว่าขึ้นมานะครับผม
เยอะด้วยตัวเนี้ย
หนัก
ลองดูดูนี่
บิ๊กนั้นเลยอู้ตัวบิ๊กมากเลยตัวเนี้ย
ไซส์กว่า
อ๋อ
ไซส์นี้ไม่ธรรมดานะ
พอสมควรนะครับผม ตัวสวยครับผม
ดึงดึงดึงเลยทีนี้
คลิปยังไม่จบนะครับผม ได้น่าจะเยอะพอสมควรนะครับผมวันนี้ ได้สิบยี่สิบหางเนี่ยครับผมวันนี้ คอยติดตามรับชมต่อไปครับผมก่อนปิดคลิป มีตัวไหม หมุนต่อเนื่องเลย อืม
จิ๋ว
ไม่ได้ล้างกินนี่ที
อ้าวทำไมมันเบาๆอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมมันเบาจัง อยู่ไหมเนี่ย ทำไมเบาจังเลย
อยู่ๆแป๊บนึงใจเย็น
ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ใหญ่ด้วย
เล็กเจอตัวใหญ่แล้วมั้ง โอ้
เล็กเจอใหญ่ ไปพัน
อือหือ
โอ้ไซส์นี่โอเคเลยนะตัวเล็กเจอตัวใหญ่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเค
โอ้ยลุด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 
เดี๋ยว
ระวัง
โอ้
ปลาโช ปลาโช
โอ้
เดี๋ยวของเลยตัวใหญ่ด้วยนะ
เอาทางเอาทางไหนวะเนี่ย ไปแล้วดึงแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเบ็ดก็ไม่พก
มาไปแล้วไปแล้ว ดึงแล้ว
อ้าวเบ็ดไม่พกก็ได้กินปลาอย่างนั้นเหรอ
นั่นน่ะเห็นมัน ดอบดอบดอบอยู่นั่นน่ะ
สองคันแล้ว
ยึกยึกยึกอยู่นะสองคันเลย
สาม
ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย
มีไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ใหญ่
ใส่เลยก็ใส่มาหลุดหนักกว่า เอาออกทางไหนว่าปลาเนี่ย
ใช่จากนี่เป็นนู่นกองนู่น
ติดเปล่า เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่ง
อะไรวะ
อ้าว เอาตัวหนึ่งอ่ะ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนวะเนี่ยลากไปเมื่อกี้
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วนี่ติดเต็มเต็มเลยเนี่ยตะไคร้เนี่ย เต็มเบ็ดเลยเนี่ย
มาแล้วตัวนึง กด ไม่ทันเลยเนี่ย ดึงดึงดึงมาเลย
กินลำดิ
เต็มปากครอบครัวครับ
ตัวไหนเลือกได้เลย
ไม่ต้องพกระเบ็ด
แล้วชาโดไปไหนถามหาก่อนเลย
ไม่ต้องพกระเบ็ด
เบ็ดไม่ต้องติด
วันมันเข้าไปใหม่อีก กี่ตัวครับนะ
ครับผม
เอาลงน้ำเหมือนเดิมครับ เอาลง
ลงไว้ก่อน
น้ำเหมือนเดิมครับ
ยังคิดไม่จบ
ยิ่งกิน
ปล่อยไปหลุดทั้งพวง เรียบร้อย
วันนี้ปล่อยผิดฝั่ง <laughs> ปล่อยผิดทาง
ผมไม่เท่าไหร่นะ ถ่ายรูปไปให้เมียดูด้วยเมียด่าตายหาย